วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้เจ้ากล้อง DSC นะคะ มินินะสีม่วง อันนี้ที่เลือกมามีสีม่วงนะจริงๆ จะมีสีอื่นอีก กล้องมีขนาดเล็กมากนะคะ ขนาดนี้เทียบเลย เทียบกับมืออะ นี่นะ ปุ่มจะมีปุ่มโหมด แล้วก็ปุ่ม on off นะคะ มีแค่สองปุ่มเท่านั้น เพราะว่ามันอารมณ์เหมือนกล้องชีตเหมือนกันนะคะ เป็นกล้องทอย ก็คือเหมือนกล้องของเล่นแต่ก็ใช้งานได้ อัดวิดีโอได้ ถ่ายภาพนิ่งได้ แล้วก็อัดเสียงได้ด้วยนะคะ เป็นกล้องจิ๋วแต่แจ๋วนะ แล้วก็นี่ค่ะ เก็บความจำผ่าน memory นะคะ memory เราจะใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ เป็น memory ตัวเดียวกับที่ใส่ในโทรศัพท์มือถือทั่วไปเลยนะคะ ก็คือใครจะใส่เท่าไหร่ให้ความจำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลย อันนี้มิ้นเลือกมาเป็นสองกิกนะคะ ในกล่องที่ให้มานะคะ ก็จะมีสายชาร์จนะคะ มีสายชาร์จ เป็นสายไว้เสียบกับคอมแนะนำนะคะว่าเวลาชาร์จให้ชาร์จกับคอมพิวเตอร์นะคะ ชาร์จกับไฟบ้านแล้วไฟจะแรงเกินไป เดี๋ยวเครื่องจะช็อตเสียหายนะคะ แล้วก็จะมีสายหนัง สายหนังคล้องกล้องให้ค่ะ จะเป็นสายยาวนะคะ ถ้าเป็นกล้องชีสคือจะเป็นสายสั้น เป็นสายยาวแบบนี้ เป็นสายนี้นะ ดีอยู่ น่ารักมาก โอเค ก็วิธีการใช้นะคะ เราก็ต้องชาร์จแบตเจ้าเครื่อง DSC mini นี้ให้เต็มก่อนนะคะ ถ้าถ้าเกิดชาร์จไปเนี่ย ไฟสีแดงขึ้นกระพริบคือยังไม่เต็ม ถ้าเกิดไฟขึ้นสีเป็นแดงปนน้ำเงินนะคะ มันจะขึ้นมาพร้อมกัน อันนี้แสดงว่าไฟชาร์จเต็มแล้วนะคะ จริงๆก็ครั้งแรกที่เอาไปก็ชาร์จไว้สักสองชั่วโมงไว้ก่อนละกันค่ะ โอเค พอเราชาร์จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเตรียมใช้กันนะคะ อุ้ย ให้เราเนี่ยเอา memory ใส่เข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มิ้นไม่ถนัดพอดีมันมีใช้อีกมือหนึ่งถ่าย ให้เราหันเจ้าด้านสีเหลืองเนี่ยค่ะ ออกเป็นอย่างนี้นะ ให้เสียบไป
โอเคค่ะ มิ้นวาร์ปไปใส่ memory มาแล้วนะคะ พอดีต้องใช้สองมือใส่จริงๆ ใส่มือเดียวไม่ถนัด ก็นี่นะคะเราก็มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะ ให้เรากดเปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม on off นะคะ ค้างไว้จนไฟขึ้นนะคะ อ่า อย่างนี้ถือว่าเครื่องพร้อมนะคะ สถานะแรกเนี่ยจะเป็นสถานะการถ่ายภาพนิ่งนะคะ เมื่อเราเล็งภาพเราจะถ่ายแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่ม on off อีกครั้งหนึ่ง เป็นปุ่มเดียวกันที่ใช้ในการถ่ายแบบกดปุ่มชัตเตอร์นะคะ กดเร็วๆนะคะ ไม่ต้องค้าง อ่า ไฟสีแดงจะหายไปประมาณวิเกือบวิสองวิ คือช่วงเวลานี้เราอย่าส่ายกล้องไปมา เพราะภาพจะเบลอนะคะ ต่อไปกดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง จะเป็นไฟสีฟ้า ไฟสีนี้นะคะ จะเป็นสถานะการถ่ายวิดีโอค่ะ ก็ให้เรากดปุ่ม on off เหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งเร็วๆ พอเรากดถ่ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินขึ้นกระพริบแบบนี้ สถานะแบบนี้คือมันกำลังอัดอยู่นะคะ เราก็ถ่ายไปนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ไปเรื่อยๆเลยนะ พอเราต้องการจะหยุดถ่ายนะคะ ให้เรากดที่ on off อีกหนึ่งครั้งเร็วๆเหมือนกันค่ะ โอเค ไฟสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยก็จะติดนิ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นโหมดของการอัดเสียง อัดเสียงเนี่ยให้กดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้ง ไฟจะขึ้นเป็นสีม่วงนะคะ มันก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันนะคะ จะเป็นสีแบบม่วงๆแบบนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรากดปุ่ม on off อีกหนึ่งครั้ง เป็นการเริ่มอัดเสียง ก็จะเป็นไฟกระพริบแดงสลับกับม่วงนะคะ แล้วก็อัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าจะกดหยุดก็เหมือนเดิม เท่านี้ค่ะ ก็เรียบร้อย ถ้าเราเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็กดปิดเครื่องค่ะ อ่า เมื่อปิดเครื่องเราก็ถอดเจ้า memory ออกมานะคะ แล้วก็ไปเสียบลงคอม อาจหลายคนจะมีวิธีการใช้ตัวอะแดปเตอร์หลายอย่างนะคะ อย่างถ้ามินใช้เนี่ย มินก็ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะ เอาเจ้า mem ตัวนั้นตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในกล้องเสียบเข้าไป แล้วก็เอาไปเสียบลงคอม เอารูปลงคอมจบค่ะ เท่านี้เองง่ายๆมากเลย ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมวิธีการรีวิว <laughs> DSC mini นะคะ Toy Camera นะคะ เป็นกล้องนำเข้าจากญี่ปุ่นแบบงงๆ มึนๆ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง รีวิวอาจจะแบบใครไม่เข้าใจงงๆ อะไรอย่างนี้ก็ทักไลน์มาถามได้นะคะ